สวนกระแสเกษตรยั่งยืนวันนี้พาทุกคนมาพูดคุยกับคุณหญิงอรุโณทัยศิริบุตร ผู้ที่คลั่งไคล้และหลงใหลการปลูกผักค่ะ
จริงๆแล้วอะค่ะเป็นคนที่มีพื้นฐานเรื่องของการปลูกผักเพราะว่าหญิงเป็นคนต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ตอนเรียนกพอเนี่ยจำได้ว่าอาจารย์น่ะครูเนาะตอนนั้นเรียกครูครูอ่ะพาปลูกผักทีนี้เนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นตัวเองทำได้ดีเพราะว่าผักสวยกว่าคนอื่นแล้วพอย้ายมาทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมคะพื้นที่บ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างอยู่ก็เลยแรกๆเลยอะค่ะที่เริ่มเลยเนี่ยก็คือการปลูกเป็นถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกวาปรากฏว่าแตงกวาออกมาน่าสงสารมากแบบคือปกติเขาต้องยาวสวยใช่ไหมคะออกมาเป็นก้อนกลมๆอย่างเงี้ย <laughs> น่าเอ็นดูมากแต่ปรากฏว่าถั่วฝักยาวอ่ะเขาได้ผลดีอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นในการปลูกเลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ปลูกแค่นั้นค่ะไม่ได้มีการขยายแปลงช่วงการระบาดโควิดแล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณเนี้ยค่ะด้วยความที่มันเป็นบ้านจัดสรรทีนี้กะว่าจะจัดสวนก็มานั่งทบทวนดูว่าเอ้ยมันจะดีมากๆเลยถ้าสมมุติเราเดินออกมาข้างบ้านแล้วเราสามารถเก็บทุกอย่างที่บ้านกินได้ก็เลยมโนว่าอยากจะสร้างที่ข้างบ้านตรงเนี้ยให้เป็น1แจกันก็คือจัดแปลงให้สวย2เป็นเหมือนตู้เย็นที่อยากจะกินอะไรสดๆก็สามารถเดินมาเก็บกินได้เลยอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยคือแรงบันดาลใจทำให้ปลูกผักจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เคล็ดลับใช่ไหมคะ ปลูกผักหญิงว่า ต้องใช้ความใจเย็นมากแล้วก็ต้องรอเป็นค่ะที่บอกว่าต้องรอเป็นเนี่ยเพราะว่าดินบางทีบางคนอยากจะปลูกผักแล้วไปซื้อดินปลูกมาจากร้านที่ขายแบบ เกษตรหรือว่าร้านขายต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อแล้วมาปลูกปรากฏว่าปลูกไปสักพักนึงเนี่ยต้นจะเหลืองแคะแกนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะว่าสารอาหารในดินน่ะมันมีไม่เยอะหรือว่าดินบางถุงมันอาจจะมีแกลบเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นคือสาเหตุที่ทำให้ไม่สวยหญิงก็เริ่มศึกษาค่ะโดยการไปดูจากยูทูบเบอร์หรือว่าใครที่เป็นเซียนหรือว่าปลูกผักมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูว่าทำยังไงเขาถึงปลูกผักสวยปรากฏว่าทุกคนบอกเหมือนกันหมดเลยว่าผักจะสวยหรือเปล่าเนี่ยปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือดินแนะนำเรื่องการผสมดินก่อนเลยค่ะคือเหมือนที่หญิงบอกว่าถ้าดินดีทุกอย่างมันจะดีไปหมดเลยแล้วก็ผักเนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่ต้องการให้เราดูแลใส่ใจการรดน้ำแดดและดินเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยค่ะลองดูผสมดินก็ไม่ได้ยากนะคะคือถ้าใครแบบเอ้ยขี้เกียจจำสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆก็คือดิน1ส่วนนะคะส่วนหนึ่งคือแล้วแต่คุณจะใช้ภาชนะอะไรในการตวงดิน1ส่วนมูลวัวนะคะหรือว่าขี้วัวเนี่ย1ส่วนแล้วก็เป็นอินทรีย์วัตถุค่ะเป็นใบไม้หรือว่าเป็นแกลบก็ได้ถ้าเป็นแกลบก็ขอเป็นแกลบเก่านะคะผสมแล้วก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ลาดเขาไว้แล้วก็หมักดินไว้อย่างเงี้ยค่ะประมาณ1เดือนให้รออย่างใจเย็นนะคะรับรองว่าหลังจากที่ได้ดินที่ดีเนี่ยปลูกไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรืออะไรขึ้นแล้วสวยแน่นอนลองดูค่ะ